สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยในคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยหากมีเสียงอื่นๆแทรกเข้ามานะครับพอดีกลับมาพักผ่อนที่บ้านแต่ยังคงมีข่าวสารมาคุยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกจะไปคุยถึงเรื่องของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันหน่อยหลายคนสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ต้องเมื่อไหร่ที่ตองกวินจะได้ลงสนามเฝ้าเสาให้กับทีมซัปโปโรสักทีอย่างที่ทราบว่าตอนนี้มือหนึ่งของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็คือซิเกโนะผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นวัย 36 ปีที่ได้รับโอกาสลงเล่นก่อนพี่ตองกวินในฟุตบอลเจลีกตั้งแต่กลับมาจากโควิด -19 เนี่ยซูเกโนะลงสนามเฝ้าเสาให้กับซัปโปโรไปทั้งสิ้น 6 นัดนะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีเขามีสถิติการเซฟไปถึง 20 กว่าครั้งแล้วก็เก็บคลีนชีทไปได้ 2 แมตช์รวมถึงจังหวะที่หลายคนพูดถึงแล้วก็ต้องยอมแล้วว่าซูเกโนะฝีมือไม่ธรรมดาคือจังหวะการออกบอลกับเท้านะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับแท็กติกของมิชาที่ใช้กับซัปโปโรอย่างมากคือซูเกโนะเนี่ยเป็นประตูที่ไม่ได้ออกบอลจากเท้ามั่วซั่วเขาจะออกบอลสั้นๆง่ายๆให้กับกองหลังหรือมีจังหวะที่ออกบอลกับเท้าด้วยการสาดไปข้างหน้าก็จะสาดไปให้กองหน้าของซัปโปโรเนี่ยหลุดไปยิงได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีของซูเกโนะแล้วก็มีจังหวะเซฟลูกยากๆหลายครั้งทำให้ตอนนี้โอกาสของพี่ตองกวินในการเบียดแย่งมือหนึ่งในทีมซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกมันค่อนข้างยากมากจริงๆนะครับเพราะว่าซูเกโนะผลงานดีแล้วก็ประตูในเจลีกเขามักจะไม่ค่อยเปลี่ยนถึงแม้ว่าฟุตบอลมันจะเตะถี่นะครับ แล้วก็มีหลายคนถามมาแล้วอย่างนี้พี่ตองจะได้ลงสนามเมื่อไหร่ให้กับซัปโปโรเพราะแฟนบอลไทยอยากเห็นแล้วนะครับเพราะว่าพี่ตองกวินก็ห่างหายจากการลงสนามไปพอสมควรตั้งแต่อยู่กับ OS ลูเวนแล้วก็ทีมชาติไทยก็ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับก็เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินที่เป็นมือหนึ่งอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ในซัปโปโรก็ยังไม่เห็นพี่ตองลงเล่นเป็นตัวจริงในเจลีกก็ลงเล่นได้แต่ฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับซึ่งโอกาสของพี่ตองกวินเร็วที่สุดก็จะได้เห็นเร็วๆนี้ก็คือช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเพราะว่าฟุตบอลลูวันครับซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นเนี่ยจะกลับมาแข่งขันในเดือนสิงหาคมจะเริ่มต้นวันที่ 5 สิงหาคมนะครับโดยทางฝั่งซัปโปโรเนี่ยจะมีคิวเปิดบ้านพบกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาซึ่งเกมนี้มีโอกาสสูงอย่างมากที่พี่ตองกวินจะได้ลงสนามเพราะว่าฟุตบอลลูวันครับตามปกตินะครับทีมในเจลีกเนี่ยเขาจะให้โอกาสบรรดานักเตะตัวสำรองลงสนามก็เช่นเดียวกับตอนที่สมัยซูเกโนะเป็นตัวสำรองให้กับกูซังยุนซูเกโนะก็จะได้ลงเล่นฟุตบอลถ้วยลูวันคัพแบบเต็มๆและตอนนี้เนี่ยพี่ตองกวินแน่นอนครับเป็นมือสองของทีมเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเขามีชื่อ เป็นตัวสำรองทุกแมตช์ในที่ซัปโปโรลงเล่นในเจลีกเขาไม่ได้ไม่มีชื่อเหมือนตอนที่อยู่เอสลิเวนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ในฟุตบอลถ้วยพี่ตองกวินจะได้รับโอกาสลงสนามแน่นอนแฟนบอลจับตามองได้เลยนะครับวันที่5สิงหาคมพบซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจะได้เห็นพี่ตองกวินลงเล่นน่าจะประมาณ 80-90% นะครับถ้าเกิดเขาไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออะไรนะแล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีลุ้นที่จะเห็นพี่ตองกวินลงเล่นให้กับซัปโปโรเนี่ยประมาณ2แมตช์ด้วยกันนะครับก็จะมีวันที่5สิงหาคมที่จะพบกับฮิโรชิมาแล้วก็วันที่12สิงหาคมก็เป็นเกมลูวันครับที่จะพบกับโยโกฮาม่า FC เพราะฉะนั้นเตรียมรอดูพี่ตองกวินเลยซึ่งผมมองว่าพี่ตองก็ต้องมาเริ่มจากฟุตบอลลูวันครับมาเรียกความมั่นใจก่อนเก็บคลีนชีทให้ได้หาโอกาสลงสนามให้ได้และผมคิดว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันในฟุตบอลเจลีกก็ต้องลุ้นให้ซูเกโนะอย่างที่ทราบนะครับมีอาการบาดเจ็บหรือพลาดลูกง่ายๆแต่ก็ตัวพี่ตองเองเนี่ยต้องทำผลงานให้ดีในการฝึกซ้อมแล้วก็ลงสนามในเกมลูวันคัพเนี่ยต้องแบบว่ามีความมั่นใจโชว์ super save รวมถึงรักษา clean sheet ให้ได้นะครับโอกาสต่างๆก็จะมาเองก็ลุ้นกันผมว่าแฟนบอลไทยนะครับทุกวันนี้เนี่ยเอาใจช่วยพี่ตองอยู่แล้วนะครับตัวผมเองก็จะช่วยเขาเพราะอยากเห็นพี่ตองกวินลงสนามเร็วๆโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับผมอยากเห็น2นักเตะไทยลงเล่นในทีมเดียวกันและประสานงานกันคิดภาพนะครับอย่างที่ผมเคยบอกประจำพี่ตองกวินเปิดบอลยาวๆให้ชนาธิปสงกสินหรือพี่เจเนี่ยได้บอลละลากเข้าไปยิงมันเป็นภาพที่ประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยอย่างมากแต่ก่อนอื่นพี่ตองกวินนะครับต้องไปโชว์ผลงานได้ดีในฟุตบอลลูวันครับซึ่งผมมองว่าโอกาสลงน่าจะมีมากจริงๆนะครับก็ประมาณนี้เรื่องของพี่ตองกวินย้ำอีกครั้งนะครับโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นก็ประมาณต้นเดือนสิงหาคมอีกไม่กี่อาทิตย์ที่จะพบกับซานเฟสเซฮิโรชิมาในวันพุธที่5สิงหาคมก็รอลุ้นแล้วกันผมว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ลงเล่นนะครับ อ่ะเรื่องของพี่ตองกวินไปแล้วขยับไปความเคลื่อนไหวในศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยมีเรื่องของนักเตะคนหนึ่งมาฝากกันที่เป็นข่าวร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ก็คือเนลสันโบนิยานะครับกองหน้าดีกรีทีมชาติเอลซาวาดอร์ของทรูแบงค็อกที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมาเรื่อยๆว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทรูแบงค็อกและสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้และน่าจะไม่ถูกต่อออกไปทำให้มีหลายทีมในตอนนี้สนใจในตัวเนลสันโบนิยาอย่างมากนะครับเพราะเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องสามารถเลี้ยงได้สามารถยิงประตูได้ลูกโหม่งก็เล่นได้นะครับและชื่อทีมที่มีโอกาสลุ้นได้เนลสันโบนิยามากสุดในตอนนี้คือสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับ เพราะว่าการท่าเรือแน่นอนเขาเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในปีนี้แล้วก็ ในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยถ้านับศูนย์หน้าตัวเป้าธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็จะมีอดิศักดิ์ไกรษรกับธนากรแดงทองส่วนนักเตะต่างชาติของท่าเรือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ขยับมาเล่นเป็นศูนย์หน้าจำเป็นอย่างเซอร์จิโอ ซัวเรสรวมถึงเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสก็เน้นจะไปทางปีกและลากตัดมายิงนะครับไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่เป็นต่างชาติสำหรับการท่าเรือซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดการท่าเรือ ได้เนลสันโบนิยาไปผมบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างมากคนนี้เป็นกองหน้าหนึ่งคนที่ผมชอบมากๆสไตล์เขาจะเหมือนหลุยส์โซเลสอ่ะมุดไปยิงได้ความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับและอีกอย่างสถิติของเนลสันโบนิยาในการมาเล่นไทยลีกเนี่ยดีโคตรๆนะครับ มาอยู่กับสุโขทัยในฤดูกาล 2018 เนี่ยกดไป 24 ประตูจาก 33 เกมแล้วก็อยู่กับทรูแบงค็อกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาเจ็บหนักในช่วงเลก 2 แต่ก่อนหน้านั้นฟอร์มเขาดีอย่างมากนะครับ 16 ประตูจาก 20 นัดเรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในศึกฟุตบอลไทยลีกของเนลสันโบนิยานั้นดีมากๆซึ่งตอนนี้ท่าเรือเนี่ยแน่นอนครับมีโอกาสคว้าตัวเนลสันโบนิยาสูงคุณคิดภาพนะครับถ้าเกิดท่าเรือได้เนลสันโบนิยาไปแล้วมาประสานงานกับซัวเรสประสานงานกับเฮเบอร์ตี้แล้วก็ปีกซ้ายอาจจะเป็นบดินทร์หรือประกรณ์เปรมพักมันจะโหดขนาดไหนครับสำหรับแนวรุกของการท่าเรือแล้วมีอดิศักดิ์ไกรษรเป็น super sub อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันน่าติดตามอย่างมากและผมคิดว่าดีลนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะการท่าเรือก็ชื่นชอบในสไตล์ของเนลสันโบนิยาพอสมควรแล้วก็เซอร์จิโอ ซัวเรสที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญของการท่าเรือเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากที่จะลองเล่นร่วมกับเนลสันโบนิยาเพราะเชื่อว่าสไตล์การเล่นจะเข้ากันได้เพราะฉะนั้นดีลนี้ของการท่าเรือกับเนลสันโบนิยามีความเป็นไปได้รอติดตามนะครับสำหรับแฟนบอลการท่าเรือถ้าได้มาผมบอกเลยว่าจะเป็นเครื่องจักรถล่มประตูแน่นอนเพราะว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าอยู่กับทีมระดับกลางตารางอย่างสุโขทัยเขายังยิงได้หลัก 20 ประตูขณะที่อยู่กับทีมลุ้นแชมป์อย่างทรูแบงค็อก 20 นัดเขายังยิงได้ 16 ประตูเพราะฉะนั้นโปรไฟล์หรือดีกรีของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ไปปิดท้ายกันเรื่องของพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันหน่อยกองกลางดีกรีทีมชาติไทยของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับล่าสุดพี่ตังสารัชนะครับกลายเป็นพระเอก MV ที่มียอดวิวแต่หลัก 500 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับในมิวสิกวิดีโอของเพลงเชือกวิเศษของลาบานูนนะครับอย่างที่ทราบว่าพี่ตังสารัชอยู่เย็นเนี่ยนอกจากฝีเท้าฟุตบอลจะดีหน้าตาของเขาก็ดีมากๆนะครับจน ได้รับเลือกให้เป็นพระเอกแสดง MV เชือกวิเศษตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งปี 2015 ตอนนั้นเนี่ยพี่ตังสารัชอยู่เย็นดังมากๆนะครับโดยเฉพาะกับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF Suzuki ครับคว้าแชมป์รายการต่างๆรวมไปถึงก็เป็นตัวหลักให้กับ SCG เมืองทองจนถูกรับเลือกจากวงลาบานูนให้เป็นพระเอก MV เพลงเชือกวิเศษซึ่งเนื้อหาของ MV เพลงเชือกวิเศษอย่างที่ทราบนะครับก็เป็นนักบอลที่ตามหาความฝันแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาสุดท้ายนักบอลคนนั้นเลือกทางเดินจนไปติดทีมชาติซึ่งมันก็เป็น MV ที่ซึ้งและเพลงก็ฮิตติดหูคนไทยอย่างมากนะครับล่าสุด MV เพลงนี้นะครับผ่านไป 5 ปีนะครับมียอดวิวแตะหลัก 500 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลายเป็น MV แรกที่ต้องบอกว่า 500 ล้านวิวในเมืองไทยซึ่งผมมองว่าส่วนสำคัญก็เป็นการที่เอาพี่ตังสารัชอยู่เย็นมาเป็นพระเอก MV ด้วยแหละมันก็มีส่วนนอกจากเพลงเฉพาะนะครับเพราะว่าตอนนั้นต้องยอมรับว่าพี่ตังสารัชอยู่เย็นเขาดังมากๆจริงๆก็พี่ตังก็ออกมาโพสต์ขอขอบคุณยอดวิวทุกยอดวิวที่แฟนบอลเข้าไปให้การรับชมเขารู้สึกดีใจอย่างมากนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับนักฟุตบอลไทยเป็นพระเอก MV ในเพลงที่มีคนชมเนี่ยประมาณ500ล้านวิวถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใน Channel ต้องซุยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาและกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมต้องพานุวัฒน์หรือกดกระดิ่งก็ได้นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ